คลิปนี้นะครับจะพามาชมเหรียญครุฑในรัชกาลที่เก้าแบบครบชุดนะครับ เริ่มที่ ปีแรกอันดับแรกก่อนนะครับ ก็คือห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานครับ ต่อมานะครับ จากเหรียญห้าก็มาเป็นเหรียญบาทนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นครุฑอันนี้เป็นครุฑบาทตัวที่ นิยมอันดับที่สองนะครับ ต่อจากปีสิบเจ็ดนะครับ ก็มาเป็น ชนิดห้าบาทครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ครุฑเฉียงหรือว่าครุฑหันข้างที่นักสะสมเรียกกันนะครับ แล้วก็ ครุฑข้างครับ จะมีอยู่สองปีสองพศนะครับ ก็มีสอง ศูนย์และก็สองสองนะครับ ส่วนสองสี่ที่บอกว่าราคาเป็นแสนนั้นยังเห็นแต่รูปนะครับ ยังบ่เคยเห็นเหรียญตัวจริงนะครับ นี่ครับ ต่อจากปีสองสองนะครับก็นี่ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นครุฑหน้าตรงนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระพักตร์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นเคยนะครับ ส่วนตัวนิยมอันดับที่หนึ่งนะครับ และก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ก็คือ สิบบาทครุฑวาระนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เป็นพระพักตร์คู่ของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้าสองพระองค์ ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามนะครับ